ประกวดวันนี้เราเตะบอลก่อน นี่เตะบอลงานโรงเรียนร้อยสัมพันธ์วันนี้มีกิจกรรมบอลด้วย
เฮ้ยไม่ใช่ไว้วันพระรามห้านี่ก็อีกหนึ่งคนนะที่
เสียหลักไปเนี่ยเสียหลัก
ดีสีส้ม
แน่นอนถ้าพี่อ้วนพระรามห้ามา
ก็ดีแล้ว
เคยได้ยินเขาเท้ารีโมทด้วยเดี๋ยวทำให้ดู
ปั๊บปั๊บปั๊บให้ประตูซะเลยโอ้โห
โอ้ ถ่ายนิดนึงว่า
เรียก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 การคิงมามาติวแล้วเรียกมาติว
คน
แต่ลูกเป้านะนี่
ได้เวลาฮีโร่
ผู้ชายที่ต้องบอกว่าเซ็ตสุดๆมาถึงได้บอลเลยนี่ไง
โดนกลับมาอีกทีหนึ่ง
ไปแล้วเก่งไอ้โดน
ยาวมาโอ้โห
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
สันนั้นวัดสันให้กับคุณโทนพลิกสวยงาม พลิกสวยงาม
ไปอีกแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
ไปไหน
ใครไปตีบล็อก
ลุยลุยลุยหายใจทางเหนือเรียบร้อยนะโยกขวาขวาซ้ายโอ้โหเตะดีดีทีนึงอย่างไม่มีตัวเลยการมีต้องมีลงเอง มาที่ยอมหวานเองแล้ว
เคยได้ยินเขาเท้ารีโมทด้วยเดี๋ยวทำให้ดู
ขวา
เป็นไงแมตช์นี้เป็นไงบ้าง ผ่านไปสามครึ่งแล้วเป็นไง
แพ้
เราต่อเขายัง
จะไม่ต่อ
ครับโอ้เกือบไปแล้วโอ้โหทำเกมขึ้นมาอย่างสวยงามต้องบอกว่า
แทงลูกเดียวพี่โทนมา และยิงโอ้โหเวอร์จังหวะนี้ซ้ายตีบล็อก
โอ้โห
โอ้โหเกือบ
ให้จุดโทษหรือเปล่า ลุกขึ้นมายิงเองหรือจะให้คุณโทนยิงนะเดี๋ยวมาดูกัน ซ้ายมาลูกแขวกนะฮะผู้ที่สาม โอ้โห
เอาละพี่โทนจะปั่นเองหรือเปล่า หรือพี่คิงวิ่งลองพี่โทนมาแค่นี้ ทางเก็บได้แล้วเปิดคอซ้ายมาพี่โทนมาแค่มงตั้งไปไหนโอ้แล้วแม่นด้วยแล้วเจอไปที่ยอดตาแล้วยิงออกหลังไปเอามาทางซ้ายพี่โทนมาแค่นี้ทันไม่ทันทันไหมแล้วยังไม่ออกด้วยเกี่ยวแล้วแล้วที่จุดโทษหรือเปล่า โอ้แล้วจังหวะนี้ สินมองว่าไปเหยียบบอลล้มเอง
สนับสนุนโดย Q Smile ผลิตภัณฑ์สำหรับท่านชาย มั่นใจในทุกกิจกรรม
หนึ่งนี้ไอ้หนู
ยิงเป็นลูกหนึ่งไหมครับพี่
มากันสี่สิบห้าสิบคน
เหนื่อยจริง ก็เสร็จแล้วนะครับก็เป็นฟุตบอลประเพณีนะครับของงานประกวดพระเครื่องภาคเจ็ดทุกปีเขาก็จะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งนะครับก็จะมีการแข่งฟุตบอลก่อนเพื่อเพื่อกระชับความสัมพันธ์ครับของวงการพระนะครับก็โอเคประมาณนี้ไป
สนับสนุนโดย Q Smile ผลิตภัณฑ์สำหรับท่านชาย มั่นใจในทุกกิจกรรม